ครับกองทัพภาคที่2นะครับแจ้งเตือนเฝ้าระวังการยิงขีปนาวุธ phl03 นะจากฝั่ง ชายแดน ประเทศกัมพูชาพุ่งเป้าเข้าสู่พื้นที่ยุทธศาสตร์ของประเทศไทยนะครับ พร้อมเผยแผนรองรับสถานการณ์ครบถ้วนนะแนะประชาชนติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดโอ้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยนะครับ เพจจากกองทัพภาคที่2นะ ระบุว่า ประเทศกัมพูชานะเตรียมใช้ขีปนาวุธ phl03 นะเป็นระบบขีปนาวุธที่มีความสามารถในการยิงหลายลูกพร้อมกัน ในระยะทางไกลถึง 130 กิโลเมตรจากตำแหน่งยิง ขีปนาวุธชนิดนี้สามารถทำลาย ที่หมายทางยุทธศาสตร์และ ที่ตั้งทางทหารนะซึ่งกองทัพก็ได้เตรียมการรองรับสถานการณ์ ในการปฏิบัติตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง และมีเครื่องมือในการทำลายขีปนาวุธชนิดนี้แต่นะครับ แต่เพื่อ ไม่ให้เป็นการประมาท ในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะ ขอให้ระมัดระวังนะครับพื้นที่เสี่ยงในการโจมตีอันไม่พึงประสงค์นะครับ อย่างเช่นแบบอาจจะมีลูกหลงมานะที่เราอาจจะต่อต้านไว้ได้ไม่หมดนะดังนั้น ขอให้ประชาชนไม่ตื่นตระหนกและติดตามข่าวจากทางการส่วนข้อควรระวังนะครับ ข้อที่1นะคอยตรวจสอบข่าวสารและ การแจ้งเตือนจากทางราชการนะครับ ข้อ2หากท่านอาศัยอยู่ใกล้กับพื้นที่หรือที่มีความเสี่ยงสูงนะควรเตรียมการป้องกันโดยการหาที่หลบภัยนะอพยพไปในที่ปลอดภัย จะดีกว่านะครับ3นะครับการรักษาระยะห่างจาก จุดที่อาจเป็นเป้าหมายนะครับหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่อาจเกิดการ ที่อาจจะเกิดการโจมตีได้นะครับเมื่อได้รับการแจ้งเตือน ข้อที่4นะครับ ให้ประชาชนทุกท่านนะครับติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดหากมีการประกาศภัยพิบัติหรือ สถานการณ์ฉุกเฉินควรปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับ ไอ้เจ้า phl03 เนี่ยถ้าเกิดว่า กัมพูชายิงเข้ามานะ จะเสี่ยงอันตรายต่อพื้นที่ใดบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาดูข้อมูลกันก่อนนะครับ ดูสเปคของ จรวด ไม่ใช่จรวดนะเขาเรียกจรวดหลายลำกล้องนะจรวดหลายลำกล้องที่เป็นขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับ phl03 เนี่ย ของกัมพูชานะ มีการยิงมาตรฐานอยู่ที่ ประมาณ 70 ถึง 130 กิโลเมตรนะครับและอาจจะสูงถึง 150 ถึง 160 กิโลเมตรนะครับ สำหรับ รุ่นนำวิถีนะแต่กัมพูชาไม่น่าจะมีรุ่นนี้นะครับ หากกัมพูชายิงขีปนาวุธ phl03 เนี่ยซึ่งเป็นขีปนาวุธที่ผลิตจากประเทศจีนนะ จากฐานที่มั่นใกล้ชายแดนไทยนะครับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะได้รับผลกระทบก็คือ จังหวัดที่ติดกับชายแดนกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของการประทะที่มีความตึงเครียดสูงนะครับ เช่นสุรินทร์นะศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับซึ่งก็มีการอพยพประชาชนในบางเขตพื้นที่แล้วนะ พื้นที่ทางยุทธศาสตร์และเป็นฐานที่ตั้งทางทหารนะกองทัพไทยก็ได้มีการแจ้งเตือนว่าเป้าหมายที่เป็นไปได้ของขีปนาวุธประเภทนี้ก็คือเขตยุทธศาสตร์ทางทหารและฐานที่ตั้ง ต่างๆนะครับซึ่งรวมถึงค่ายทหารนะศูนย์บัญชาการและสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารอื่นๆพื้นที่ที่มีการสู้รบตามเขตแนวชายแดนนะครับโดยเฉพาะ พื้นที่ที่ได้เกิดการปะทะอย่างรุนแรงนะครับเช่นพื้นที่ใกล้ปราสาทตาเมือนธมนะครับ อำเภอพนมดงรักนะครับ เขตบ้านโชรกอำเภอกาบเชิงนะ จังหวัดสุรินทร์ รวมถึงอำเภอน้ำยืนนะครับจังหวัดอุบลราชธานีและก็อำเภอกันทรลักษ์นะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ข้อควรระวังนะครับ phl303 เนี่ยเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องที่มีอำนาจการทำลายล้างสูงนะสามารถยิงพร้อมกันได้หลายลูกครอบคลุมพื้นที่ใหญ่ๆได้ ประมาณ 418 ไร่นะก็หรือเขาว่าประมาณสัก รัศมี 2 กิโลเมตรก็คือใน 2 กิโลเมตรก็คือ อาจจะมีความเสียหาย ได้ เยอะเกือบทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งหัวรบมีหลายชนิดนะครับมีทั้งหัวรบระเบิดแรงสูงนะครับหัวรบระเบิดเชื้อเพลิงอากาศหัวรบแบบลูกปลายนะครับซึ่งบางชนิดก็สามารถบรรทุกระเบิดย่อยๆนะครับที่สามารถต่อต้านยานเกราะแล้วก็ต่อต้านกำลังพลได้นะครับ ในการนี้นะกองทัพไทยก็ได้มีการเตรียมมาตรการป้องกันภายใต้แผน ป้องกันพื้นที่ส่วนหลังและก็มี ความสามารถในการรับมือภัยคุกคามนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ควรที่จะเฝ้าระวังและก็ อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ ตั้งสติแล้วก็ติดตามข่าว ทุกท่านนะครับติดตามข่าวจากทุกช่องทางของทางการนะที่ได้แจ้งมานะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยโชคดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ